นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าลิงน้อยชื่อดุ๊ก ในป่าฝนแห่งหนึ่ง เจ้าลิงน้อย ชื่อดุ๊กอาศัยอยู่กับเพื่อนๆที่น่ารักมากมาย วันหนึ่ง ดุ๊กมองเห็นลูกผลไม้สดสวยบนต้นไม้สูง เขากระตือรือร้นอยากเก็บมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกัน ดุ๊กพยายามกระโดดขึ้นไปเก็บผลไม้ แต่เขายังไม่สูง พอจึงคิดว่าเขาควรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ เขาเรียกให้เจ้ากระรอกชื่อฟุ้ง และเจ้าหมูชื่อมอมามาช่วยเขา ฟุ้งและมอมามาถึงและเห็นดุ๊กพยายามขึ้นต้นไม้ มอมาช่วยพยุงตัวดุ๊กในขณะที่ฟุ้งกระโดดขึ้นไปเก็บผลไม้ให้ ดุ๊กดีใจมากที่มีเพื่อนๆร่วมมือกัน เมื่อฟุ้งเก็บผลไม้ได้เขาก็โยนลงมาให้ดุ๊กและมอมา ทุกคนแสดงความดีใจและนั่งล้อมวงกินผลไม้ด้วยกันอย่างสนุกสนาน หลังจากกินผลไม้กันอิ่มหนำแล้ว ดุ๊กเสนอให้ทุกคนทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การเล่นซ่อนหา เจ้าฟุงและมอมาจึงเห็นกันว่าการทำงานร่วมทีมทำให้พวกเขามีความสุขมากขึ้น พวกเขาเล่นซ่อนหาอย่างสนุกสนาน แต่พวกเขาก็รู้ว่าการสื่อสารและการช่วยเหลือกันทำให้เกมนี้สนุกมากขึ้น เมื่อดุ๊กต้องการซ่อนเขาก็เรียกเพื่อนๆมาช่วยกันหาที่ซ่อนที่ดี เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเลิกเล่น ดุ๊กและเพื่อนๆได้เรียนรู้ว่า การทำงานร่วมกันไม่เพียงแต่ทำให้สนุกสนาน แต่ยังทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีขึ้น ทุกคนสัญญาว่าจะช่วยเหลือกันต่อไปในทุกๆการผจญภัย พวกเขาจึงตั้งใจที่จะร่วมมือกันในทุกกิจกรรมที่ทำในอนาคต ก่อนที่ทุกคนจะกลับบ้าน ดุ๊กพูดว่า พวกเราจะมีความสุขได้เมื่อเราช่วยเหลือกันและกัน สิ่งที่ดีที่สุดคือเพื่อนที่ดี เมื่อดุ๊กและเพื่อนๆแยกย้ายกลับบ้าน พวกเขารู้ดีว่ามิตรภาพของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดไป และการร่วมมือกันจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ เมื่อเราช่วยเหลือกัน ความสำเร็จจะเกิดขึ้น